สวัสดีครับผมมื้อนี้กับพบกับบาวแบงเช่นเคยนะครับสิพามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวจะเป็นวุ้นเส้นนะครับกินกับ ผักขานะครับกินกับชะอมนะครับแล้วก็สิมี ลิ้นฟ้าของเฮาคือเก่านะครับโอ้มื้อนี้ยาวๆนะครับ มา มา นี่ครับผม พริกกับกะปิครับผม ตัดเข้าไป อืม อืม ครับ อืมแล้วจะอม ที่ลองกินเบิ่งว่ามันเข้ากันบ่ เดี๋ยวพี่น้อง นะ มันจะเป็นรสชาติจังไดมาชิมกัน อืม แซ่บอยู่เลยอ่ะ อืม เข้ากันครับ กับชะอม signature ของเรา เออ สดๆเลยครับ บากลิ้นฟ้า อืม เข้ากันครับ แซ่บ มา สัตว์ต่อ ลองไปหามากินกับก๋วยเตี๋ยวเบิ่งเลยครับแซ่บ โอ้ มันมี <coughs> เด็กหน่อยนักเรียน แข่งกีฬานะครับรถแลนบึนๆเลย มา สัตว์ต่อโอ้มีแต่เนื้อ มีแต่ซีดเลยครับนี่ มา อืม ก็ได้มันอยากสิแกนะเข้ากัน แบบ เข้ากันดี กะปิเบิดแต่มีกะปิจังหน่อยกินกับกะปินี่โอ้แซ่บคักพี่น้อง รสชาติมันสิเข้ากันเลย อืม กินต่อ อืม หอม หอมผักขา หอมชะอม อืมผักขา ตัดมันลงไป อืม ปีเบิดละเหลือก้นถ้วยอืมมาโอ้ยหล่น อืม ติดหนวด อืม ชะอม ยอดอ่อนๆเลยครับ ผักขาบ้านเฮายอดอ่อนๆเลย อืม นะครับ ฝนตกครับเมื่อคืน เลยเอามากินในโฮม เลยบ่ได้วิวข้างหลังนะครับ เห็นไหม ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นได้หลายแห้งครับ เจ้าประจำ ว่าสิทายอยู่ร้านกับ ลูกค้าเพิ่นหลายนะครับ อยู่บ้านตะเคียนมานะครับ อืม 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 โอ้ ชะอมกินเบิดนี่คือสิ ยืงท้องอยู่ครับ มา อืม ครับ อืม เข้มข้นครับผม แต่สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้การที่คลิปต่อไปนะครับ ผู้ใดมักเฮ็ดให้ผมคลิปกินอีหยังนะครับ ให้เบิ้งนะครับทดลองกินหยังให้เบิ้งก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสามารถ request มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสรรหามาให้กินให้เบิ้งนะครับว่ามันกินได้บ่นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จนะครับ ปังๆกันทุกท่านนะครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบาย